ลายน้ำมันจะไหลเข้ามาอย่างนี้นะครับ จุ๊บ แล้วก็ไหลวนเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมต้องอ้อยไว้นี่นะครับเนาะ โดนครับโดนตัวแรกมาแล้ว โอ้โหกินเลย เอาละครับเอ้ยเอาบันเทิงนะครับพี่น้องครับ เอาแล้วโอ้ยขาไปโดนกล้อง ขาขวเอ้ยผมตีน เอาละนะครับพี่น้องครับมันอาจจะโตไม่ค่อยใหญ่ปานใดตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าย่ามเมื่อคืนนี่อาจจะโตใหญ่แน่นอนโอ้ยมาอีกตัวครับพี่น้องครับผมเอ้าใหญ่ๆยาวๆรัวๆครับพี่น้องเอ้ย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปเลยไปเลยเอ้ยอ่ะไปอยู่เฮ้ยเอาไปเลยนี่แหละนี่แหละนี่ไอ้อยู่โห งามงามงามผมล่องคอเบิ้งครับใต้ก่อไผ่เนี่ยครับ
รอรอมันออก
ม้วนทั้งแบบหนาไฟม้วนทั้งแบบคอนะครับบาดเนี่ยเบียร์กระสอยเรื่อยๆครับ
วิดีโอที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและทะลึ่งเด็กและเยาวชนที่เข้ามาดูควรมีผู้ปกครองร่วมแนะนำในการรับชมและร่วมฮาไปด้วยกัน การดื่มสุราทำให้เมาและขาดสติควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่ะครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับ
ครับ
พี่น้องมาอยู่ที่ที่ไหนวะ
บ้านดอนศิลา
บ้านดอนศิลาบ้านดอนดอนเหนือหรือดอนใต้ไม่รู้
ดอน อะไรดอนเลยอะไรวัด
ดอนเหนือ
วัดดอนเลย
ไม่รู้ดอนศิลาแล้วกัน
เออ
คลองเนี่ยมันมันออกมาจากอ่างเก็บน้ำแม่ตาก หรือว่าถ้าถ้าเป็น ภาษาไทยแม่ตากนะครับไม่ตี แม่ตาก นะครับแต่จริงๆคนเมืองเขาเรียกแม่ตากแม่ตาก
วรนายกไม่มี
อืม
จริงๆมันต้องไม่โทรใช่ไหม
ใช่แม่ตากก็เหมือนไม่ถูกแต่จริงๆมันเขียนไม่ตีเป็นแม่ตาก นะโอเค แม่ตากกับแม่ตากนี่แหละครับ คลองเนี่ยจะไปเรื่อยๆเริ่มจากคลองนี้ก่อนนะครับอยู่บ้านดอนศิลาดอนเหนือบ้านบ้านดอนเหนืออะไรสักอย่างนี่แหละไม่ดอนเหนือก็ดอนใต้อะ จะลงไปข้างล่างเรื่อยๆหาผลงานให้ได้นะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วนะครับต้องเร่งมือกันหน่อย
แล้วมันมีไฟไหม
บ่ายสามโมงข้างบนมีอยู่แต่เป็น น้ำมันตื้น
อ๋อ
ค่อนข้างที่จะตื้นหน่อยแต่ไม่ไม่แน่ใจก็คงจะ มีโอกาสคงจะไปลองดูอยู่ไปพี่น้องครับเหยื่อห้าวยอกเหมือนเดิมนะครับขนาดบอกขนาดนี้แล้วบางท่านเข้ามาคอมเมนต์ถามอยู่ใช้เหยื่ออะไรครับ <laughs> เบิ้งคลิปเอาเบิ้งคลิปเอาเว้ยเฮ็ดไอ้เบิ้งแล้วห้าขวบ ยังก็ถามอยู่ โอ้ยกูก็ปวดหัวเลยหรอกคนถามถามกันถามถามอีกเยอะ
แล้วเขาอ่อยให้แล้วน่ะเออ
เอา เบิ้งครับไหน
สีฟ้าน่ะ
สั่งมันอ่ะโอเคเหยื่อออยห้องกับมี่ครับเป็นโครงไก่เลือดหมูเหมือนเดิมนะครับนั่งสอยหน้าไฟไปเรื่อยไปพี่น้องครับลุยกันครับ อ่ะอ่อยเรียบร้อยนะครับ จะไปอ่อยตรงนั้นนะครับดูสังเกตลายน้ำนะครับลายน้ำมันจะไหลเข้ามาอย่างนี้นะครับ จุ๊บ แล้วก็ไหลวนเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นผมต้องอ่อยไว้นี่นะครับเนาะ อ่อยไว้ตรงจุดเนี้ยเห็นป่ะครับตรงดำๆนั้น นะผ้าขาวบางนะครับ ผ้าดำบางเออ มอนผ้าขาว ผ้าดำบางใส่เลือดหมูกับโครงไก่ครับเอานี่แหละสอยแถวนี้แหละครับ โอเค เบิ้งหมายครับพี่น้องครับอ่างามเลยเนี่ย มองนี่แหละครับที่ผมเคยได้สิบเอ็ดโล นะครับเนาะ แต่มันกินย่ามเมื่อคืนนะครับแต่ย่ามหมูเว้นนี่โบหูกัน หัวค่ำนี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินหรือเปล่าจะเข้าหรือเปล่า เอาลองเบิ้งครับของในน้ำครับผม อุปกรณ์ที่ใช้ก็เหมือนเดิมคันห้าฟุตหกเวทหกขีดสิบสองลอกเบอร์สองพันสายในลอกยี่สิบปอนด์ สายหน้าสิบแปดปอนด์ตะกั่วยี่สิบกรัมนะครับประมาณนี้อ้าวโอเค ยอก โดนครับโดนตัวแรกมาแล้ว นะ ตัวแรกตัวเล็กครับโอ้โห ได้การได้การครับ โอ้โหกินเลยโอ้ลงปุ๊บกินเลย <laughs> เร็วมากเร็วมากโอ้โหย่านบ่เกินบ่ลงท้องมันนะ ทางลัด กินทางลัด <laughs> เอาหูขี่กินเลย <laughs> โอ้สุดยอดครับ เอาละครับเอ้ยเอาบันเทิงแล้วครับพี่น้องครับแบบนี้ป้าโทลงก็กินย้อนกระลากครับ
ทำยังไงเรียนเอาแค่
ขอขอขอ ขำนะนั่นนะ ลืมบอก
โอ้เอาไปปุ๊บ
ขำขำขำเอาขึ้นเอาขึ้น
นี่
ย่อนย่อนลงหน้าหน่อย
ตัว ตัวใหญ่ไหม
ยี่สิบกรัมไง อันนี้สิบกรัมก็เนี่ยสิบห้า เออหย่อนลงหน้าหน่อยเออ
เอากลางพุ่น
เอาเอาไปข้างบนกันออกคันไปทางนู้น ให้สายมันหลบน้ำเชี่ยวอ่ะ
ได้หาพี่
โอ้จังมัน นั่งละ เอาแล้วโอ้ยขาไปโดนกล้อง <laughs> โอ้ยใหญ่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 โอ้ เออมันเป็นเออดีแล้วดีแล้ว เศษผ้าเศษถุง <laughs> ตัวแรกตัวแรก <laughs> ตาโขยถุงตีน <laughs> ถุงตีนผู้ใดเฮ็ดเงี้ยอยู่นี่มาเอาเด้อ เอาไม่ตัว ไม่ตัว โอ้รู้รัว ไม่ตัวลองทั้งไก่ทั้งไก่ครับพี่น้องครับ มาอีกหนึ่งตัว เอาละนี่ครับพี่น้องครับมันอาจจะโตบ่ค่อยใหญ่ปานใดตอนนี้นะครับผมเชื่อว่าย่ามเมื่อคืนนี่อาจจะโตใหญ่แน่นอนนะครับตัวนี้กินไก่นะครับข้างล่างไม่เข้ามานะครับแล้วก็ออกไปข้างนอกบ้าง นะครับเนาะแต่อยู่แต่ในบ้านบ่ได้ครับ <laughs> ต้องหากินนอกบ้านไกลๆเนี่ยจักเดียวมาทำมันได้จังซี่แหละครับลองเบิ่งครับพี่น้องครับอ้าวมาอีกตัวครับ โอ้ยมาอีกตัวครับพี่น้องครับผม <laughs> เริ่มกดกล้องท้ายครับเอ้าใหญ่ๆยาวๆรัวๆครับพี่น้องเอ้ย มาอีกฝ่ายหนึ่งครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะล่องให้น้าเบียร์เคาะมึงก่อนนะครับเนาะ สังเกตดูว่าปลากินหรือเปล่า นี่ครับ เดียวเดียวหายเลยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเลยไปเลยเอ้ยอ่ะ
โอ้โหลากลงรู
โอ้ย ดึงแบบ ไหลลุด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 เลยนะ
เออเออจริงดูดูดู
โอ้โห โอ้ดุนไปนู่น
โอ้
เสียดายเนาะ
เออว่าจะส่งให้มันลื้อนะกันตะกี้มันมาลื้อนะ
เออ
เออจีพี่จีเงี้ยเอา
โอเค ไปเบิ่งน้ำเบียร์ต่อครับเมื่อกี้นี่รุดนะครับเนาะ คงจะโตใหญ่อยู่ครับ เพราะว่าปลารุดมักตัวใหญ่เสมอนะครับเนาะ <laughs> แต่มันกินลักษณะนี้ผมว่าตัวใหญ่แน่นอนครับค่อยๆจมอย่างเงี้ยครับ มันตัวใหญ่แน่นอนแต่ว่าขั้นตัวหน่อยมันจะดึงเร็วครับดึงวูบเลยครับ แต่ถ้าตัวใหญ่นี่มันก็คอยดึงวูบ เนาะ มันจะกิน ต่อหรือเปล่ากับโมโหครับ
ตัวอื่นก็มีตัวเดียวเหรอ
บอกว่าหมายถึงว่ามันเออนั่นไงนั่นไง ไปเลยไปเลย
เอา เอาตายว่ะ
ไปอยู่เฮ้ย ไปอยู่เฮ้ยเอาไปเลยนี่แหละนี่แหละโดนอีกแล้วโอ้โห
ปลาอยู่เนี่ย ปลาอยู่เนี่ยเอาที่จริง
กะ เฮ้ยมันเออนี่ไงไงมันอยู่อยู่เออได้แล้วเอ้ย
เนี่ยที่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ย ย้อนแสงย้อนแสงไม่เป็นไรนี่ได้อยู่โอ้งาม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  แก้ว
มันก็มันยังหัวปืนนะ
เออมันสงสัยมันเป็นตอหรือเปล่าไม่รู้นะ อืมนะ สะสมไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเบิ้ง นะครับ แต้มที่ไปตกไฟแหลกมานะครับเนาะ
ตัวเดียวอยู่ในคันเก่งเฮ้ย
<laughs> น้ำเบียร์ได้ตัวเดียว <laughs> ไปลุยต่อเก็บแต้มต่อไป
การเขย่ามามันถึงได้กิน
อืมแมน
ห้าวยอก
อ่ะพี่น้องครับโอ้มาอีกฝายหนึ่งครับ น้ำแม่ตากนะครับ สายเดียวกันหมดนะครับ ลงไปข้างล่างเนี่ยว้าเท่ามีเป็นสิบเป็นเศร้าฝายครับ เฮ้ยลำไยก็ได้
ไอ้ปัญหามาเนี่ยมันได้ลักนะ
เออ
เออ
ลำไยก็ถือถือปีนี้ก็ได้โอ้ย
เจ้า เจ้าของมันตกไปความไงวะแล้วจี พอบอกไปไต่ว่าป่าไต่ว่าป่าคว้าเอา
เออ กิโลแปดบาท กิโลเจ็ดบาท โอ้ยไอ้ที่สวนเจ้าของสวนครับผมกับเจ้าของสวนลำไยนะครับ
บ้านไหนก็มันต้องถึงมัน
เออ
เอาขวางหัวกันเล่นด้วยนะ
แมน เอออ่ะพี่น้อง ลอง เบิ่งฝ่ายนี้ต่อครับ ขั้นเคาะได้กินว่าให้กว่าครับแหละ
อืม
โอ้
รู้ไงรู้ไง
ไงครับไงอยู่นะครับเดี๋ยวครับนะครับ ผมลองคอเบิ้งหน่อยครับใต้ก่อไผ่เนี่ยครับ พอดีนะเบียร์มันเอาขั้นคอมานะครับเนาะ เลยลองเบิ้งครับ ก็น่ะ
อืม
โอ้ยังงามเลยครับเนี่ย
อืม
เกือบกำกัดนะครับ เกือบกำแน่น กำรวมๆในจังหน่อยนึง
อืม
นี่โอ้รุ่นนี้ก็งามเลยครับ
โอ้รุ่นนี้ก็เหมาะ
เออ
เนี่ยปรากฏถ้าจอมได้รุ่นนี้ขึ้นไปเหมาะ
เหมาะครับเนี่ย รุ่นเกือบสามนิ้วนะครับเนี่ย
อืม
เกือบสามนิ้ว โอเคใครเต็มท้องครับไปลุยต่อครับสงสัยต้องเอาควบคู่กันแล้วครับทั้งหน้าฝายทั้งเคาะนะครับเนาะไป ถ้ามันกินแบบเคาะแบบนี้เขาก็ เขย่าต่อขยมต่อครับพี่น้องเฮ้ย เนี่ยครับผมเคาะอยู่เนี่ยครับใต้กอไผ่นะครับ ป่ามันจะมักมาอยู่น้ำยังสี่แหละครับลองเบิ่งครับพี่น้องครับ อ่าหลังจากที่ผมอ้อยไว้ก็คืนแล้วครับ
รอมันออกก่อนนะ รอไว้รอมันออก
<laughs> ว้า ม้วนทั้งแบบหนาไฟม้วนทั้งแบบคอนะครับบาดเนี่ยเฮ้
แล้วว่าตัวใหญ่ดึงแรงที่หมายเลยวัดมาลอย
ย <laughs> เอาโอเคครับพี่น้องครับเงาไปเงาไปครับ
ห้าวยาว
แมนเอาบาดเนี่ยเบียร์ก็สอยเรื่อยๆครับ อือ แห่งคำแห่งไงเว้ยเฮ้ย
ลงมัน ลงแล้วต่อได้เลย
อือ โอ้เขาท่าครับพี่น้องครับเนี่ยสอยมาเลยนะครับเนาะผมก็ไปฆ่าไปเคาะไป นั่นอยู่ครับบ่ได้ทายถ้ำนะครับเนาะ ชาร์จแบตไว้แล้วก็มาทายนะเบียร์เนี่ยครับได้มาอีกตัวหนึ่ง
ไปหมด
ว้า ม่วนทั้งเคาะเหมาะทั้งหน้าฝ่ายเนาะไอ้ซี่เนาะ
เออของจองดีกว่า
เออสุดยอด เออ มวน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 เคาะกับมวนครับพี่น้องครับเบิ้งดูเหรอ
อืม มึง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 
คุณอะทั้งเคาะทั้งหน้าฝ่ายด้วยครับเนี่ย เออแบบนี้มันก็
มันเทิงมัน มันเทิงอ่ะ
จวดนั่นแล้วมันทั้งนั่นแล้วไปเงาเงาเงา เรื่อยๆครับพี่น้องครับ
เงี้ยไปเงี้ยไป
เงาไปเงาไป เลือกย้อนเอา เนี่ยครับเป็น ฝายโอ้หลายหมายหลายจุดนะครับฝายเส้นน้ำ เอ่อเส้นนี้นะครับ ออกจากน้ำไม่ตากนี่ครับ ออกจากอ่างเก็บน้ำไม่ตากนี่ ถ้าทางบ้านดอนใต้นะครับเนาะ มาเรื่อยๆครับ ฉันจะเป็นซอย โอ้ป่าคืนครับ ป่าอย่างงู้นี่ กูนะ อ้าวโต้ กูนะ สงสัยป่ากัดลูกป่ามั้งครับป่าอย่างงู้นี่ ฮะ ลองลุ้นกันเบิ้งครับพี่น้องครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะเดี๋ยวจะค่ำแล้วก็จะได้มูกันนะครับเนาะ อ่ะฝ่ายนี้บ่ได้เอ็กโตนะครับมีแต่ตอดก็คือเดี๋ยวไปอีกฝ่ายนึงครับอีกฝ่ายนึงเวลาพอมีอยู่ครับ โอ้เบิ้งตรงหน้าครับ <laughs> บรรยากาศ สุดยอดเลยแต่ป่าบ่ค่อยปานใด อ่ะไปอีกฝ่ายหนึ่งครับพี่น้องครับไปเก็บข้างหน้าให้พี่น้องได้รับชมกันอีกฝ่ายหนึ่งก่อนจะกลับบ้านก่อนจะมูกันนะครับเนาะไป
บรรยากาศสุดยอด
เฮ้ย
เออ
ป่าสุดยอดวะ
ฮะ
โอ้ได้หลายอยู่เด้
เออได้หลายอยู่
เออเดี๋ยวมื้อหน้าตั้งใจมาดีๆก่อนเนาะ
แต่บรรยากาศคือแต่
อืมไปลุยอีกฝ่ายหนึ่ง
ไป
<laughs> ว่าจะไปฝ่ายหันนะครับ มีคนอยู่แล้วนะครับเนาะปล่อยเพิ่นตกไปครับพี่น้องครับเฮามาเคาะเอาอยู่อยู่หม่องนี้ นะ ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ฟาดอะไร
อืม
ฟาดอะไร
ไม่รู้ กินบ่ ฮะ เออว่าเอาเดี๋ยวไปหนาไฟพุ่นหนาไฟแรกๆนี่ไป มันบ่กินครับมันมันบ่มันกินทุกจุดเลยครับ แต่ก็ <laughs> เกือบเกือบทุกจุดเลยครับที่เคาะมาที่ได้นี่ครับเนาะไปเดี๋ยวไปหนาไฟจุดแรกเลย ค่ำจนมืดแล้วครับปิดฟอสแล้วครับ ปิดฟอสแล้ว ได้แล้ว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 เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา อีเกือบกดกล้องถ่ายบ่ทัน <laughs> โอ้ยกินจนหน้าที่สุดท้ายพูดได้เลยนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับโอ้ยมวนข้างหน้าฝายนะครับแล้วก็เคาะก็ได้ได้ผลครับมื้อนี้ถือว่ามวนอยู่นะครับแต่ว่าเขามาคำบทเนาะทำไรเนาะสี่วงแรงหรอไหม ให้ไปเบิ่งผลงานร่วมครับพี่น้องครับ ปดปดปดปลาปดปลา อี ได้มวนอยู่ด้วยครับ ผลงานร่วมพี่น้องเอ้ย เอา
ห้ามดิ้นห้ามดิ้น
<laughs> ตัวก็บ่ใหญ่หลายปานใดครับพี่น้องครับมันก็ตัวพองามนี่แหละ นะครับพี่น้องครับ ตัวงามนะครับต้มสมไป ขึ้นหอดยาแก้แอวดิ <laughs> เด้อปลาผสดใหม่ๆเอาไปต้มสมพี่น้องเลยแกงใส่น้ำมันสมแห้งคักครับกินฮ้อนๆครับกับยาแก้แอวครับพี่น้องครับจวดก็ยังเนี่ยเฮ้ยอ่ะพี่น้องครับจนมืดจนค่ำนะครับทริปนี้ โอเคได้มวนนะครับผลงานกับสักสองโลเนี่ยมั้งป่า
อืม
พอได้อยู่นะเอาไปต้มส้มกันนะครับเสียดายบ่มีเวลาได้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องได้น้ำลายไหลกัน
หาขวายลำ
เออเดี๋ยวเอาไว้ทริปหน้านะครับแต่งตัวมาดีๆเตรียมตัวมาดีๆก่อนนะครับเตรียมของมาดีๆนะครับแถวนี้แหละครับทึ่งเคาะทึ่งหน้าฝายฝายยังไปบ่ทันหมดเลยครับนี่ข้างล่างนี่โอ้อีกหลายฝายเลยครับ นะโอเคเอาไว้ติดตามมันคราวหน้าแล้วกันนะครับผมทริปนี้ฝากแชร์ฝากไลค์ฝาก subscribe กดติดตามช่องรอกลั่นคันโก่งด้วยแล้วกันนะครับผมแมตช์หน้าจะมันกันแค่ไหนจะม่วนกันที่ไหนติดตามไว้ครับแล้วก็ฝากไว้ด้วย นี่เหยื่อห้าวยอก
แม่น
อ่า
แพ็กเกจใหม่
เออแพ็กเกจใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
นะข้างในเหมือนเดิม
ข้างในเหมือนเดิมครับเอาโอเคลำลากันไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับจนกว่าจะเจอนะครับผมพี่น้องครับออกไม้ทุกครั้งขอให้ทุกท่าน
รอกร่างคันโกกันทุกคน
รอกลั่นคันโก่งกันทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ See you ข้างนอก
เสื้อแพนกา